ยินดีต้อนรับคณะกรรมการ การประเมินข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อให้มีวิทยาฐานะครูชำนาญการ ด้วยความยินดียิ่ง ประวัติผู้ขอรับการประเมิน ครูบุญส่งกรุงชาลี โรงเรียนวัดบ้านปราสาท สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขตหนึ่ง เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ปัจจุบัน อายุ สามสิบห้า ปีสมรสกับนางสาวทิวาออนชุมแวงวาปี มีบุตรชื่อ เด็กชายกฤตกรกรุงชาลี ประวัติการศึกษา ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง สำเร็จการศึกษาระดับประถมศึกษา โรงเรียนวัดบ้านสวายสอ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด สำเร็จการศึกษาระดับมัธยมศึกษา โรงเรียนลพบุรีพิทยาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี วิทยาศาสตร์บัณฑิตสาขาวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศ จากมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโท ครุศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชาการบริหารการศึกษา จากมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ ประวัติการรับราชการ ตำแหน่งครูผู้ช่วย ณ โรงเรียนบ้านไทร อำเภอปราสาท จังหวัดสุรินทร์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขตสาม เมื่อวันที่เก้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ต่อมาวันที่ แปด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ย้ายมาปฏิบัติหน้าที่ตำแหน่งครู โรงเรียนวัดบ้านปราสาท สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขตหนึ่ง จนถึงปัจจุบัน รวมอายุราชการ หก ปี สิบเอ็ด เดือน การปฏิบัติหน้าที่สอน ครูบุญส่งกรุงชาลี ปฏิบัติหน้าที่การสอน ดังนี้สอนวิชาวิทยาการคำนวณ ประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงประถมศึกษาปีที่หก วิชาคอมพิวเตอร์ มัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงมัธยมศึกษาปีที่สาม วิชาการงานอาชีพ ประถมศึกษาปีที่ห้า ถึงประถมศึกษาปีที่หก กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ลูกเสือเนตรนารี แนะแนว ชุมนุม กิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ โรงเรียนศาสตร์พระราชา กิจกรรมสวดมนต์ รวมจำนวนชั่วโมงที่สอน ยี่สิบเอ็ด ชั่วโมงต่อสัปดาห์ การปฏิบัติหน้าที่และงานอื่นที่ได้รับมอบหมาย ครูบุญส่งกรุงชาลี ปฏิบัติหน้าที่และงานอื่นที่ได้รับมอบหมาย ดังนี้ เป็นหัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพและเทคโนโลยี เป็นครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่หก เป็นครูเวรประจำวันพุธ เป็นเจ้าหน้าที่งานพัสดุและหัวหน้างานฝ่ายบริหารงานวิชาการ และงานอื่นๆที่ได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชา เป็นผู้รับผิดชอบโครงการพัฒนาห้องปฏิบัติการและเครือข่ายคอมพิวเตอร์โครงการปรับภูมิทัศน์สิ่งแวดล้อม และโครงการพัฒนาระบบศาสตร์สุขาภิบาลสิ่งแวดล้อม การปฏิบัติงานและผลงานต่างๆ เพื่อรับการประเมินขอมีวิทยาฐานะ ครูชำนาญการ หนึ่ง วินัย ครูบุญส่งกรุงชาลี ได้ปฏิบัติหน้าที่ตามกฎกติการะเบียบแบบแผนของทางราชการ มีมารยาทในการอยู่ร่วมกันในสังคมภายในโรงเรียนและชุมชน รวมทั้งการแต่งกายเรียบร้อย ใช้วาจาในการพูดการสอนอย่างสุภาพ เป็นแบบอย่างให้นักเรียนและผู้อื่น ได้เข้าร่วมในการอบรมพัฒนาด้านความรู้ การพัฒนา การสร้างสรรค์ และได้ยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในการดำเนินชีวิต เป็นผู้นำในการเสริมสร้าง การพัฒนาด้านวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ใช้ความรู้ควบคู่กับคุณธรรม สอง การประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ครูบุญส่งกรุงชาลี ได้ปฏิบัติงานในหน้าที่งานสอน และงานที่ได้รับมอบหมายด้วยความเต็มใจ และปฏิบัติงานอย่างเต็มความสามารถด้วยความอุตสาหะ ปฏิบัติงานจนงานสำเร็จตามเวลาที่กำหนด ผลการปฏิบัติงานเป็นที่น่าพอใจ ไม่ว่าจะมีปัญหาอุปสรรคเพียงใดก็ตาม จะไม่ทอดทิ้งงานที่ทำ หรืองานที่ได้รับมอบหมายให้รับผิดชอบโดยเด็ดขาด โดยยึดหลักประหยัด คุ้มค่า และมีประสิทธิภาพ จนมีผลงานเป็นที่ประจักษ์ สมกับที่เป็นข้าราชการในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สาม การดำรงชีวิตอย่างเหมาะสม ครูบุญส่งกรุงชาลี ดำรงชีวิตตามแนวทางหลักของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ไม่ว่าจะเป็นการใช้จ่ายในชีวิตในชีวิตประจำวัน รู้จักเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ มีน้ำใจต่อคนรอบข้าง การแต่งกายที่สุภาพเหมาะสมกับกาลเทศะ นอกจากนั้นยังสนับสนุนและส่งเสริมกิจกรรมอนุรักษ์พลังงานและสิ่งแวดล้อม ตามนโยบายของรัฐและหน่วยงานมาโดยตลอด ได้พยายามให้ความรู้และกระตุ้นเตือนนักเรียนและผู้เกี่ยวข้อง พร้อมทั้งยังได้เข้าร่วมกิจกรรม และนำพานักเรียนถือปฏิบัติทั้งทางตรงและทางอ้อมอยู่เสมอ เช่น การปิดไฟ ปิดน้ำ ปิดพัดลม เมื่อไม่มีความจำเป็นต้องใช้ในอาคารเรียน สี่ ความรักและศรัทธาในวิชาชีพ ครูบุญส่งกรุงชาลี มีความรักและศรัทธาในวิชาชีพครูเป็นอย่างยิ่ง ได้เข้าร่วมพิธีวันครูในวันที่ สิบหก มกราคมของทุกปี เป็นครูที่มุ่งพัฒนาคนให้เป็นคนดี มีความรู้ความสามารถ และเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศ อุทิศตนทำหน้าที่อย่างดี โดยศึกษาอบรมและพัฒนาวิชาชีพอย่างต่อเนื่อง ห้า ความรับผิดชอบในวิชาชีพ ครูบุญส่งกรุงชาลี ได้ปฏิบัติงานโดยมีความเอาใจใส่ ถ่ายทอดความรู้และส่งเสริมการแสวงหาความรู้ โดยไม่บิดเบือน ปิดบัง และไม่หวังผลตอบแทน ได้ปฏิบัติงานในหน้าที่ที่ได้รับผิดชอบด้วยความเต็มใจ และเต็มความสามารถ จนงานสำเร็จตามเวลาที่กำหนด มีผลงานเป็นที่ประจักษ์ โดยในรายวิชาที่สอนนักเรียนได้มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้นเรื่อยมา ด้านความรู้ความสามารถ หนึ่ง ด้านการสอน ครูบุญส่งกรุงชาลี มีความสามารถในการจัดการเรียนการสอนทั้งในชั่วโมงเรียนและนอกชั่วโมงเรียนอย่างเป็นระบบ ทำให้มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเพิ่มขึ้น สอง แผนการจัดการเรียนรู้ ครูบุญส่งกรุงชาลี สามารถจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ที่สามารถนำไปสู่การปฏิบัติได้ โดยมีคุณภาพสอดคล้องกับหลักสูตร ผู้เรียน บริบทของชุมชน มีองค์ประกอบของแผนครบถ้วนสอดคล้องกัน สาม ด้านสื่อนวัตกรรม ครูบุญส่งกรุงชาลี สามารถออกแบบและผลิตสื่อนวัตกรรม ที่สอดคล้องกับกระบวนการจัดการเรียนรู้ตามหลักวิชาการ มีเอกสารและสื่อการสอนที่หลากหลาย มาใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ส่วนที่สอง การพัฒนาตนเองเพื่อเพิ่มพูนความรู้และทักษะในงานที่รับผิดชอบ ประกอบด้วย การศึกษาหาความรู้ด้วยวิธีการต่างๆ ที่ทำให้เกิดความรู้และทักษะเพิ่มขึ้น โดยการประชุมวิชาการ การอบรม การสัมมนาที่เป็นประโยชน์ต่อการทำงานในหน้าที่ สอง การประมวลความรู้เกี่ยวกับการพัฒนาวิชาการและวิชาชีพ การนำไปใช้ในการเรียนการสอน ครูบุญส่งกรุงชาลี มีการประมวลผลความรู้เกี่ยวกับการพัฒนาวิชาการและวิชาชีพ นำไปใช้ในการเรียนการสอน เช่น แบบฝึกหัด เอกสารประกอบการสอน และรายงานการวิจัยในชั้นเรียน การให้บริการทางวิชาการและวิชาชีพ ครูบุญส่งกรุงชาลี มีการให้บริการทางวิชาการและวิชาชีพ โดยการเป็นวิทยากรอบรมการใช้เทคโนโลยีให้กับ กศน.อำเภอปราสาท จังหวัดสุรินทร์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และเป็นวิทยากรอบรมการใช้เทคโนโลยีให้กับ กศน.อำเภอบ้านด่าน จังหวัดบุรีรัมย์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ส่วนที่สาม ด้านผลการปฏิบัติงาน ครูบุญส่งกรุงชาลี ปฏิบัติการสอนรายวิชาวิทยาการคำนวณและคอมพิวเตอร์ กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานและเทคโนโลยี มีผลการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ดังนี้ ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนหลังเรียนเพิ่มขึ้นจากก่อนเรียนคิดเป็นร้อยละ ห้าสิบเอ็ดจุดสองศูนย์ ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสิบสาม เพิ่มขึ้นจากผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสิบสอง คิดเป็นร้อยละ หกจุดหกสอง คุณลักษณะอันพึงประสงค์ พบว่าผู้เรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ตามหลักสูตรสถานศึกษากำหนดไว้ คิดเป็นร้อยละร้อย จากโอกาสที่ได้รับและความตั้งใจในการทำงาน ทำให้ครูบุญส่งกรุงชาลี มีผลงาน รางวัลความภาคภูมิใจ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ได้รับรางวัลครุสดุดีครูดีศรีปราสาท ประเภทครูผู้สอนกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนดีเด่น จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขตสาม และรางวัลครูผู้สอนนักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทองรองชนะเลิศอันดับที่สอง กิจกรรมการแข่งขันการสร้างเว็บเพจ ประเภท Web Editor ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ถึงประถมศึกษาปีที่หก การประกวดแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ หกสิบเก้า ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ระหว่างวันที่ สามถึงสี่ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครูบุญส่งกรุงชาลี ปฏิบัติหน้าที่โดยยึดมั่นในอุดมการณ์ มีจรรยาบรรณของความเป็นครู ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความมุ่งมั่น ทุ่มเท เสียสละ ส่งเสริมสนับสนุนให้ผู้เรียนได้รับโอกาสในการเรียนรู้ มีความรักความเมตตา ปรารถนาดีต่อศิษย์ และเป็นแบบอย่างที่ดีเสมอมา ขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่านที่ให้เกียรติมาประเมิน เพื่อขอให้มีวิทยาฐานะในวันนี้ ครูบุญส่งกรุงชาลี ขอน้อมรับคำติชม เพื่อไปพัฒนางานต่อไป ขอขอบพระคุณค่ะ